ให้น้องเพิ่นแนะนำชื่อใหม่อีกสักก่อน เจ้าชื่อ
หนิง
น้องเนงอายุจักปีล่ะ
13 ปี
อายุ13 ปี
น้องหนิง 13
ใช้ผู้ทัดมาเด้ผู้นั่นบ่ โอ้เจ้าชื่อจังไดบักละ
โซ่
น้องโซ่จักปีแหละ
10
10ท่านนี่ช่วยกันนับนี่ชำนับฮอดร้อยอ้ายสิเอาเข้าให้สอบหนึ่งผู้ใดสินับก่อนเอาเจ้านับก่อนบักละ
นับแม่มึง
เอาเลยดังๆเลย
หนึ่งสองสาม
นำฮอดร้อย อ้าวบาดนี้
อึ๊บ ยา
อย่าแปดเด้อบ่ต้าเด้ออย่าแปดได้
ฮะ โอ้ยเนาะเชฟมาแล้วมันแม่นเลยเอาเนาะสมมติว่ามี ผู้ให้สินะถ้าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนี่อยากได้อีหยังแบบสุดๆเลยเอาตุ้มจำเป็นสุดๆเอา
สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวเอาซั่นซะ
แม่น
อยากได้เฮือนอยู่
อยากได้เฮือนอยู่ โอน หามขึ้นแล้วบาดนี้ เจ็ดไหวอยู่บ่ ปึ๊บ หนึ่งขึ้นโอเค พี่น้อง ทุเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ค่อนข้างที่ว่าสีค่ำๆแน่พี่น้องเลยเนาะอยู่แคมทาง รถล่างกระสวนกันวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้องเลยเนาะโอ้ อ๋อโธ่ได้ยินอยู่บ่บ่เวียดเนาะ อย่างใดทางบ่อต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำพี่น้องเลย พุ่นน่ะเนาะอุ้ย เพิ่นน่ะพาวส่งสินค้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล่นบุบบั่มบุบบั่มเยอะ
โตนห้องโตนหูไปกึก
แม่นๆตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่บ้าน คอนเต้บ่บ่เวียดนี่
น้องเป็ดบ่ตาเอ้ย
บ้านหนองเป็ดอยู่ทางเมืองจำพรเนาะ
โดย โดย
อยู่เมืองจำพรพี่น้องเอ้ยแขวงสะหวันนะเขตถือว่าเขตนี่เนาะบ่ต้าก็ยังบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเห็นแต่ทางบ่จิตก็บ่คำเพิ่นเป็นผู้ มาถ่ายเนาะชีวิตการเป็นอยู่ทางครอบครัวของเพิ่น เนื่องจากว่าเพิ่นนี่มีลูก หลายคนพี่น้องเอ้ยลูก5คนก็ยังมีแต่ผู้น้อยๆเนาะเรือนชานลานแป้นเพิ่นก็ถือว่าธรรมดาพี่น้องเอ้ยก็บ่ถึงขั้นว่า หั่งมีแล้วก็บ่ถึงขั้นว่า รวยเนาะพี่น้องเนาะก็สู้ซนหาเช้ากินค่ำคือกัน แล้วก็พอดีว่าทาง อ้ายผู้รักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นเนาะเพิ่นเห็น ในช่องของบ่าวคำบ่าวจิตเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ ดิดูสงสารหั้นนะเพิ่นก็ให้บ่าวต้าเนาะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ บ่าวต้าเนาะก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางอ้ายเพิ่นได้ซื้อข้าว1กระสอบพี่น้องเนาะแล้วก็อ้ายเพิ่นก็ ว่าเอาเงินให้ทางเอื้อยเพิ่นนำเนาะพอได้ติดถงติดไทย 300,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ จังใดทางบ่าวต้าเองก็ กราบขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณทั้งอ้ายเพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอให้บุญค้ำนำสู่อ้ายเพิ่นไปมาทางใดขอให้ตลอดปลอดภัยเนาะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองขอให้ร่ำๆรวยๆเนาะมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าตอนนี้ก็เริ่มสิค่ำเลยเนาะบ่เวียดเนาะ
โดย
แต่ว่ามันค่ำก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยก็สิได้ถ่ายพร้อมกัน กับทางบ่าวเวียดน้องแววตาแล้วก็บ่าวคำเพิ่นก็ มาพอดีได้พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิถามทางบ่าวคำเพิ่นนำ เรื่องราวกกปลายสาเหตุเป็นอย่างไรพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางบ่าวต้าเองก็ยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อนะเทื่อแรกเนาะที่ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญนะครับ ทางอ้ายเพิ่นเคสนี้พี่น้องเนาะก็ถือว่า ดีมกดีใจทางบ่าวต้าเองก็ได้ที่ได้ รับการไว้เนื้อเชื่อใจก็ได้ซื้อข้าวมาให้ปะจะเดี๋ยวถามทางบ่าวคำเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางบ่าวคำเพิ่นก็มีธุระบ่เนาะคือบ่ได้เห็นออกไปทางใดบ่เนาะโดยสบายดีบ่าวคำ
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อโธ่
<coughs> มื้อนี้บ่ได้ไปทางใด
มาถึงเฮือนอยู่บ่
นี่แหละเฮือนเพิ่นว่าตะ
โอ้เฮือนหลังนี้เลย
แม่น
เนาะสบายดีเด้อ
โดยเนาะสบายดีทั้งน้องแววตา
โดย สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทางบ่าวเวียด
เพราะว่า
ดี
คือได้เพิ่นชื่อจังไดเนี่ย
ตามที่ว่าบ่คำเข้ามาถ่ายก็นี่น้องเพิ่นน่ะชื่อน้องหนิง
น้องนิง
แม่นแต่ว่าชื่อพ่อชื่อแม่เพิ่นบ่คันยังบ่ทันถาม
โอ้ครอบครัวน้องนิงว่าง่ายๆเนาะ
ครัวน้องหนิง
บ่แม่นนิงโคกใหญ่เด้พี่น้อง
แม่น
พอดีแล้วยัน FC มันเข้าใจผิดเด้เนาะ
นิงบ้าน ขอนแต้แม่น
น้องเป็ด
เป็ด
น้องเป็ดโอ้
น้องเป็ด
<laughs> นิงบ้านน้องเป็ดพี่น้องเนาะอยู่แคมทางเลยพี่น้องเลยก็เป็นจังได๋จะหลังจากที่เจ้าจังไดเข้ามาแบบมี
เฮ้เฮ้เฮ้
ถามไถ่เบิ่ง
คนแนะนำจังได
ก็ แม่เฒ่า
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าของบ่คำนั่นแหละ
โอ้ แม่เฒ่าทางบ่อคำ
แม่น เพิ่นแนะนำว่าลองไป หาทำลองเบิ่งดูครอบครัวของน้องเพิ่น
อ๋อ
เพราะว่าขาดเขินเรื่องข้าวนี่นะบ่ตะ
โดย
โอ
เรื่องข้าว้ มีอยู่นาเนี่ยแต่ว่าเฮ็ดแต่บ่พออยู่พอกินบ่กุ้ม
ลูกหลายแน่
ลูกหลายเพราะว่า
นาก็บ่หลายว่าแล้วก็ได้เนาะ
ลูกเพิ่นจักคนก็
โอ้ห้าคนพุ่นบ่จัก
ป๊าโต
โอ้พูนน่ะเนาะ
<laughs> ห้าคนลูกนั่น
เลยบ่กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะพี่น้องเนาะ
ชื่อสลอยอยู่พี่น้องเอ้ยเอ้า
ได้ข้าวก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกิน เผลอๆได้ยืมได้กู้นำหมู่อีก
ได้ยืมได้กู้น้ำหมู่อีกโอ
แม่น้
ยเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวบ่ดีแล้วมื้อนี้จัดให้เพิ่นกระสอบหนึงพี่น้องเอ้ย
มีข่าวดีบ่มื้อนี้น่ะ
มีอยู่บ่คำเอ้ย
แม่นอยู่เนาะบ่ต้ามีข่าวดีมาฝากมาต้อนเพิ่นมื้อนี้
ดีใจนำเพิ่นเนาะ
แม่น โดยยังว่าอยู่คำแล้วว่าใต้ตา ใส่เราได้มื้อนี้นะว่า
ใต้เตียงเพิ่นนี่บ่
ใช่เลยเนาะ
ฮะ
คือเขาบ่เตียงรถเป็นหยัง
นั่นแหละเนาะ
ใต้ไฟโคมอยู่ไฟหัวมันเราเป็นหยังเฮาก็ได้
มื้อหน้าสิฉากไฟโคมไว้พร้อมมื้อหน้าติดรถนำ
แต่ว่าอันถ้าว่าอันเปิดแพทนี่ตาว่าตาสิเป็นตาแมวเด้
มันแดงบ่
ลงบ่ตะลงบ่
ตาแดงบ่
มันจะเป็นตาใสๆแบบ
บ่เลนสองได้ฉัน
เหลือง
ลองเด้อข่อยลองเบิ่งเด้อ
เลนสองแจ้งควบบ่ได้
แจ้งแล้วเนาะเบิ่งใส่ชุดใต้เพชร
เนาะ
โอ้บ่ได้ดอกเนาะ
มันเหลือบตาเด้
สิเป็น
<laughs>
เนาะบัดนี้
ตาแมวเด้อเนาะพี่น้อง
โดยเอ้ามีแต่ว่าจังซั่นก็เดี๋ยวสิเข้าไป หาทางครอบครัวเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น ไปถามไถ่เบิ่ง
เลยเนาะเพราะว่า เฮา
<sighs> เนาะ
เฮ็ดอยู่ไปแฮ่งสิค่ำกว่า
มาฮอดแล้ว
เล่น
เก่าหั้นนะ
แมนมาฮอดแล้วเนาะเอ้าขอบใจทั้งบ่เวียดละลาย
นี่เลิกได้เลย
โดย
เนาะ
ก่อนพี่น้องเอ้ย
เนาะ เอาตัวมันงามๆเราได้บ่ใต้บ่ได้ล้วนลาดล้วนลาด
ทักทาย
โอ้เนาะ นี่พี่น้อง ใส่เสือคือว่าเล่าเข้าบักไงนึงนี่เนาะ
แต่เล่าแล้วบ่มีข่าว
ไงแต่เล่าโดยเนาะสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
สบายดีเนาะทุกคนพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดแหละเป็นน้องหนิงบัดนี้เจ้าบ่ละโอ้ โดย น้องหนิง
เจ้าน่ะเป็นแม่น้องๆเขาเหรอ
แม่น้องหนิง เล่าเข้านี่มีแต่เล่าซื่อ
เล่าบ่มีข่าว
โอ้บ่มีข้าวใส่
บ่กลัวหาเอาผ้าห่มเนี่ย
เลาะเบิ่งอยู่ฉันบ่น้องแววตาเลาะขออนุญาตเบิ่งก่อนเด้อ โดยสบายดีเด้อพ่อเด้อ โอ้ บ่ต้าก็เห็นแต่ในคลิปบ่คำ บัดทางผู้ใหญ่เพิ่นก็เห็นทั้งคลิปบ่คำคือกัน เพิ่นว่าเอ้าจังซั่นซื้อเข้าไปให้เพิ่นในเด้อว่าซั่นพูนเฮือนไผเพิ่นก็อยู่หั่นเลยได้พี่น้องเนาะนี่ โอ้ นั่นพี่น้องเอ้ย ก็อาจสิมืดแน่เนาะ อันนี้ หากลังหนึ่งเข้าบ่นี่
เพื่อนก็โล่งข้างใน
กึ่งปืงกลางปางอยู่คือเห็นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ บ่าวคำเพิ่นว่า มาถือกบอลอยู่ว่ะ โดยพี่จะมานั่งพี่ก็ได้นี่มานั่งอาจพี่ก็ได้แม่ก็มานำกันโลดแหละเนาะ ยังสิมาเรื่อยอยู่ได้ก่อนมันนี่ <laughs> มานำกันเบิดนี่ป๊อด
นั่ง
1 2 3 4 5
ลูกเอ้ยบ่ทุกคนบ่นี่
อุ้ย
เนาะ หัวเพียงหัวเลยน้องๆที่เพิ่นก็ได้เนาะ
แม่น อีละ
ยิงสามชายสองเนาะลูกเพิ่น
ไอ้หนีบหนีบ ขออนุญาตเด้อเด้อ อึ๊บ เอ้ยเยี่ยม โอ้เบิ่งให้น้องเพิ่นแนะนำชื่อใหม่อีกสักก่อนเจ้าชื่อ
หนิง
น้องเนงอายุจักปีล่ะ
13 ปี
อายุ13ปี
น้องนิง13
ใช้ผู้ถัดมาเด้ผู้นั่นบ่ โอ้เจ้าชื่อจังไดบักละ
โซ่
น้องโซ่จักปีแหละ
10
10ผู้นี้บ่บัดนี้
ทบิก
เท่าบิ๊กจักปี
9 ปี
ผู้นี้เด้บัดนี้
7 ปี
7ปีชื่อจังไดนี่
เบ็ด
น้องเบ้น
น้องเบนโอ้โธ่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  น้องเบนผู้นั้นเด้
ผู้นั้นได้สันสบายดี
สบายดี
โดยสบายดีสบายดีมา คลิปนี้มันคำเนาะพี่น้องเนาะมันคำเอาพร้อมกัน ยังผู้น้อยนี่ยังบ่จักชื่อบัดนี้
น้องเบ้นนี่
ฮะ น้องเบ้น
น้องโบนี่น้องเบ้นโบ
น้องเบน น้องโบ โอ้บัดแม่เด้ฉัน
น็อต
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 โอ้เอื้อยน็อตหรือว่าแม่น็อต
น็อต
เอ้ยน็อต
จักปีแล้วเฉยเอ้ย
ได้จักปีแล้วเอ้ย
30นี่แหละ
โอ้เอิ้นเอื้อยใช่
30 30 ยังแจ๋ว
เนาะ
เอิ้นเอื้อยก็ได้แม่ก็ได้
เอ้ยเนาะลูกเพิ่นก็
นี่ทางอ้ายเพิ่นลงมาแล้วพุ่น
หัวเป็นหัวเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้มาพี่ก็ได้พี่มานำกันพี่มานั่งพี่
เรียนสลายอยู่นี่
เนาะ
ตุ๊ดหนึ่งพอดี
โอ้โถนี่นั่งสาดรถนี่เพาะนั่งสาดรถ
เข้ามาเนาะ
ยับเอาพอเนี่ย
ตุ๊ดหนึ่งโลหนึ่งพอดีเลย
ยายๆกันเข้ามาพี่
ครับทำเจ้ายิบมาทางนี้หน่อยหนึง
ลูกแล้วยับเข้ามาทางหน้าเนาะ
มาทางนี้โอเค
เพราะว่ายัง บ่แน่ได้เนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นให้เข้ามาอีกก็มีได้นี่
เด้น้องนิ้ง
อันนี้บ่น้องหนิงอายุจักปีน้องล่ะ
โอ้
13
3 ปีเพิ่นว่า
13 ปี จังได๋สบอต้าข่อยถามก่อนยุ่มเจ้าถามฮอดไสแล้วล่ะเมื่อกี้นี่
ก็เจ้ายังบ่ทันฮู้ก็ถามโลดแล้วเนาะ
เจ้ายังสิสัมภาษณ์กันนะ เบิ่งนี่
น้องเพิ่นว่า
ให้กลัวนักข่าวเนาะพี่น้องเนาะยังบ่ครับใต้ตาเลย
โดย เอานี่เด้มันบ่เห็นหุ่งเนาะรถเนาะ
ยังบ่เห็นหงเพิ่นว่า
รถเนาะมันบ่เห็นหุ่งเลย
ก็ถือว่าทางครอบครัวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ว่ายังลำบากอยู่ว่าซั่น
น่าสงสารลำบากเนาะ ข้าวน้ำก็คือ
หลักๆขาดเขินในครอบครัวน่ะแม่นอีชัง
ข้าวน้ำนี่แหละ
ข้าวน้ำจำปานี่ใดก็บ่ทันมีบ่นี่
เรื่องเข้า
มีไปหาบเอาเฮือนหลังนั้นน้องนิ้งนี่แหละไปหาบ
โอ้
บ่เข้ามาอยู่จังว่าเอ้าคุมื้อนี้ยัง มีคนหาบน้ำคือแต่
อ้าว
อันนี้ได้
เห็นอยู่
ได้เพิ่นก็เห็นแล้วหาบน้ำขวมทาง
อยู่บ้านเฮาแตะกี้ยังว่าเห็นอยู่เนาะ
ยังหาบน้ำขวมทางบ่ล่ะ
โดย
เนาะย้านแต่รถนั่นแหละเนาะหา
โดย โดย
เบิ่งได้
บ่วิดหนทางพี่น้องเอ้ย
ไปโรงเรียนอยู่บ่ล่ะ
ออกแล้ว
บ่มีเงินฉุกอยู่แล้วก็อ๋อ
ออกแล้ว เรียนฮอดห้องไหนน้องละ
ห้อง ป.5
ออกป.5
เรียนห้องป.5 แล้วก็ออก
ออก
บ่มีเงินเด้
โดย
แต่ละคนนี่จังได้เข้าเรียนเบิดแล้วบ่
อันนี้ก็เข้าอันนี้ก็เข้าอันนี้ก็เข้า
แต่ว่าปัจจุบันนี้ออกแล้วหรือว่ายัง
เข้านี่ ยัง3คนนี่
โอ
ยังสาม
โอ้แต่ผู้นี้น่ะสิเข้าไป
้
ออกแต่ผู้เดียว
ขึ้นม. ต้นเนาะ
แล้วบ่มีเงินแล้วอ๋อ
บ่มีเงินนี่
ออกได้จักปีแล้วเนาะ
โจะก่อน
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ออกได้ปีหนึ่งแล้ว
อืม
นาชุมเจ้าน่ะอยู่ทางใด
อยู่ทาง
อยู่ทางใต้พู้น
แต่ละปีได้จักสอบ
เฮ็ดอยู่นะแต่บ่พอกินซั่นบ่
เฮ็ดอยู่ปีหนึ่ง30
โอ้บัดนี้ลูกบัดหลายแน่
ลูกบรรลายแหละเฮ็ดเพื่อสิได้ข้าวแล้วยืมหมู่กินเด้
บ่ได้ไปใช้บัดนี้
ยืมหมู่กินเพื่อเฮาสิไปชอบแล้วก็ไปใช้หมู่น้ำเด้บัดกินน้ำเพื่อสิเกี่ยวข้าวแล้วเด้
โอ้
หมดบัดนี้
เบิดบัดนี้เนาะ
แล้วหากินบัดนี้
ฟ้าเป็นจันทร์ห้องนะพอตา
สมมุติว่าได้30สอบพี่น้องเนาะเพื่อสิฮอด ยามเกี่ยวบัดยืมซะ10สอบ5สอบบัดนี้
โดย
บัดได้มาแล้วบัดขายในเมืองน้ำมันอีกเนาะโอ
ค่า
้
ใช้
ค่าปุ๋ย
จ่ายต่างๆอีกเนาะค่าปุ๋ยค่าน้ำมัน
ขอบคุณครับปุย จังได้ใช่แบบอาชีพปัจจุบันนี่ตอนแรกสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
ไปตัดอ้อย
โอ
ตัดอ้อย
้
ทุกยัง
โดย
ตัดอ้อยอยู่ไสหั้นแถวนี้
มีอ้อยตัดอยู่บ่
อยู่บ้านคำแห้งพู้นแหละ
โอ้ ລົດເຂົາມາຮັບສົ່ງເອົາບໍ່?
โดย
โอ้
ไปพอได้ซื้อเกลือเป็นนัวนี่แหละ
อ๋อ
แต่ละมื้อได้เท่าใดเอื้อย
แล้วมื้อละแสนไป
อ๋อ
แสนปลาย
คนผู้เมีย
ผู้เมียบัดทางน้องหนิงเพิ่นนี่
อยู่เอาน้องอยู่เบิ่งน้องได้ยันขวบทาง
เนาะ สิฮุบไปนำกับพ่อพูดอีกเป็นไข้มาโอ้ยเนาะ
สิเงินซื้อหือซื้อยาอีกเนาะบ่ตา
ยากเขา
อันนี้น้องหนิงนี่ยังอยากเฮียนอยู่บ่น้องหนิง
ยังอยากเรียน
ยังอยากเฮียนอยู่
เรียนก็ยังบ่ทันเป็นอยู่เนาะ ออกก่อนเนาะ
โอ้บ่ทันเป็นครับออกก่อน
ยังบ่ทันได้ค่ะ
บ่ได้อยู่ไทยๆว่าซั่นซะ
เนาะบ่ตาก็ขึ้นห้องป.5 จังเขียนเป็น
เจ้ายังน้องข่อยอยู่บ่ตาข่อยม.1
เนาะ
มาแตกควบช่วงม.1
ปึกกะลีได้บ่ตาเองก็ได้บ่แม่นว่าเว้าดอกเนาะปึกอยู่มื้อนี้น่ะ
อยู่แล้วเนาะ
เอาลำมันมาให้ปลูกมื้อนี้เนาะ พอมีรายได้เสริมว่าซั่นสิปลูกอยู่บ่
ปลูก
ปลูกอยู่สิปลูกอยู่ไส
มาถึงเฮือนแล้ว
ฮะสิปลูกอยู่บ่อนใด
ปลูกอยู่หน้าพ่อ
เออ <laughs> เว้าหยอกฉันจักหน่อยสิเอาอีหลีบ่ให้ดอก
ไปก็หายาก
นี่เกี่ยวกับห่วงเขาเจ้าบ่
<laughs> ห่วงพ่อข่อย <laughs> จังได๋จะเป็นรถเป็นล่างนี่ของเจ้าบ่เนี่ย
โดย
โอ้พอได้เฮ็ดให้เฮ็ดนา
พอได้มีรถเนี่ยมีรถแห้งแล้ว
รถล่างเฮ็ดให้เฮ็ดนาก็มีเนาะ
แม่นดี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 คนเฮามันต้องมีแนวเฮ็ดได้จังรอดนะแต่รถจักรใช่ได้มีบ่
รถจักรได้มีบ่
รถจักรก็มีอยู่ขอซื้อให้
โอ้
รถจักรก็มีอยู่
ปลายปีแล้ว
10 ปลายปี
รุ่นโคราชน้ำหน้าแล้วเนาะว่าตาเนาะ
บักคนตัวตรวจด้วยแหละเบิ่งนี่เนาะ
ไปก็ใกล้ใกล้บ่ได้ได้
ฮะ
ฮอดตลาด
ไปบ่ได้เนาะ
ตายหมับเลย
โอ้ดอยเนาะ
แล้วมันเก่าแล้วเนาะ
ไปพื้นไฟฟ้านี่เข้าครบไปแล้วเนาะ
ได้เมื่อแล้ว
ยังแต่ขาดหลักๆอะไรแม่นเข้าแล้วก็น้ำ
ห้องนอกห้องน้ำก็เก่าน้ำเพิ่นบ่มี
แล้วก็ผาเฮือนผาชานนี่แหละเนาะแต่ว่าหาอยู่คู่มือเนาะเงินกันเนาะหาอยู่คู่มืออยู่
เป็นนัวแต่ละวัน
พอได้ซื้อเกลือไปงัวนี่แหละ
แม่นแม่นพอได้อยู่ซื้อกินเพิ่นว่าเบิ่งเบิ่งอ่ะเดี๋ยวสิชวนพ่อเพิ่นหามเข้ามานี่ก่อนพี่น้องเนาะเอาจับให้ก่อน
ว่าเอาละมันวันนี้เอาเข้าแล้ว
เอาเข้าให้มื้อนี้มันค่ำแล้วก็มื้อนี้เนาะ
ลีลาบ่ได้
ลูกเป็นโชคดีเรื่อง
สิขายชอบหนึง700,000ขายบ่แพงดอก
เนาะบ่ตา
พอได้ใช้น้ำมันรถไป
ซ้ำราคาเอาลูกชีเพิ่นละว่า
สิซื้ออยู่บ่เอ้ยสอบนึง700,000
ชื่ออยู่บ่น้องเนง
บ่แล้ว
แหน่ขายบ่ขาดแล้วอาจารย์
บ่ขาดแล้วเนาะแก่ไปแก่มาที่ฮอบแดน
ซ้ำบ่ซื้อแหละเจ้านับฮอดร้อยอยู่บ่นับฮอดอยู่บ่ร้อย
น้ำฮอดร้อยเพิ่นเดี๋ยวเข้าให้เอ้า
สำนับฮอดท่านนี่ช่วยกันนับนี่สำนับฮอดร้อยอ้ายสิเอาเข้าให้สอบหนึงผู้ใดสินับก่อนเอาเจ้านับก่อนบักละ เอาเลยดังๆโลด
1 2 3 4 5 6 7 8 9
10เอาน้องหนิงบัดนี้คนละ10ก็ได้
12 13 14 15
โอ้
17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
โอเคพอก็ได้บัดนี้พอก็นับ
แล้วบัดนี้บ่ได้
พอ30เนาะโอ้700,000ผู้
เจ้าก็บ่ยอมพระเจ้าอีก
เป็นอยู่บ่นับ
ใช้น้องหนิงฮอด30เนาะ
โดย
ฉันบักลาอันนี้ก็ได้
บ่เป็น
บ่เป็นเอาผู้นี้บ่เป็น
บ่ได้โลดแท้
ได้แต่
ไผสิตังหน้าบัดนี้
เอาผู้นี้ ผู้นี้ได้บ่
นับ1ฮอด5ก็ได้เจ้ามาให้รุ่นให้
บ่เป็นบ่ได้โอ้ยเอาเจ้าต่อ
บ่ได้
บ่ได้น้องหนิงเมาคนเดียวนะ30แล้ว
31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49
เอ้า
50 51 52 53
เอ็ดสู้
55 56 57 58 59 60
บ่คิดว่า80
63 64 65 66
เว้าให้น้องเพิ่นลืมบ่ตายก็ได้
69 70 71
เอาใกล้แล้ว
72 73 74 75 76
โยเนาะ
77 78 79 80 81
ใกล้แล้ว
82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
โอเคไปเมื่อเฮาบาดนี่เนาะ
งี้เรานับแล้วเมื่อบ่
โยน้องๆเพิ่นบ่นับเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็สร้างบรรยากาศยามแลง
บรรยากาศหรือว่าสีสันในคลิป
แม่นแม่น
น้องเนาะ
มื้อนี้เนาะทางบ่าวต้าเนาะก็ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญนะครับทางอ้ายผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อข้าวมาให้หนึ่งกระสอบแล้วก็กับเงินเนาะเล็กๆน้อยๆนี่แหละบ่พาบอกดอกเงินนี่
ตุบตับ
มาจะเดี๋ยวชุมเจ้านี่ท่ามาพอมาหามเอาเข้าก่อนเนาะน้องเวลทาบ่ลุกมาก็ยาอยู่นี่แล้วกล้องแฮงบ่มีไม้กันสั่นอยู่
เอาเนาะขอพี่น้องเลยก็คือว่าแหละมีทางครอบครัวของน้องเพิ่นก็โชคดีเอารางวัลมาดีใจ
โอ้ยขอมาแต่บ้านอันนุ่นสันพุ่นลงมาแง้วพุ่นอึ๊บโอ้ย
ดีใจแบบนี้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง
อึ๊บเอื้อเด้อ
บาทนี้บุรุมช่วย
อึ๊บ
บาทนี้
อึ๊บ
อย่าแปดเด้อบ่ต้าเด้อ
ฮะ
อย่าแปดได้
โอ้ยเนาะเชฟมาแล้วฮะไม่ก่อน
ໃຫ້ນ້ອງນິງເດົາເບິ່ງວ່າຊິມີຈັກໂລນ້ອງຫຼ້າ.
ເອົາ
ເດົາເບິ່ງດູ
ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຊິເດົາຖືກຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ຖືກ.
ບໍ່ຖືກ ບໍ່ຖືກກະເດົາເນາະ.
50 ໂລ.
50 ໂລ ກິນຂາດໝົດແລ້ວເຊັ່ນນີ້ເນາະ. ເຈົ້າກໍວ່າ 30 ໂລ ຊິເວົ້າໜ້ອຍໆນີ້ ເພື່ອຄົນອື່ນເດ້ຊະ. ໂອ້ຍ ນ້ອງໆ ລາວບໍ່ທັນຕອບນຳຊະ
ເນາະ. ຮະ ໃຜໂທມາ? ໂອ້ ເຂົາເຖົ້າພໍ່ ອ່ະເນາະ.
ເອົ້າ ຫຍັງບໍ່ຕາ
ນາງວັນນ້ອງໜິງເນາະ.
ໃຫ້ຜູ້ດຽວບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ກິນເຈົ້າເດີ ເຈົ້າບໍ່ນັບ.
ລາວໃຫ້ເດ້ບໍ່ຕາຢູ່.
<laughs> ໂອ້ຍ ບ່າວເວົ້າຫຍອກຊື່ໆ ໃຫ້ກິນຢູ່ກໍໄດ້ເນາະ.
ໄດ້ກິນນຳຄືກັນ ໄດ້ກິນນຳຄືກັນ.
ເອົາໃຫ້ເພິ່ນແດ່ຊະ. ໂອ້ຍ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຂ້ອຍເປັນໂທດແລ້ວບາດນີ້.
<laughs>
ບ່າວເວົ້າຫຍອກຊື່ໆ ບ່າວເວົ້າຫຍອກຊື່ໆ ແກ້ເພິ່ນແດ່. ໂອ້ຍ ບໍ່ເອົາລະບາດນີ້ ເອົາ ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເກືອບເປັນໂທດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາ
ແມ່ນ
ຢູ່ໄຟໂຄມເຮົາກໍມີແຕ່ບໍ່ຄຳເນາະ.
ບໍ່ວ່າແຕ່ຜູ້ນ້ອຍຜູ້ໃຫຍ່ກໍໃຫ້ເດ້ນີ້.
ຜູ້ໃຫຍ່ກໍໃຫ້ກັນ.
ມາສຳພາດຂ້ອຍມີຫຍັງໃຫ້
ກິນໂລດ ບ່າວເວົ້າຊື່.
ມີຍື່ນເດີ.
ສະແດງວ່າ ໂອ້ ສະແດງວ່າບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນສູ່ເຂົ້າມາປານໃດ.
ພໍໂລໜຶ່ງແລ້ວບໍ່?
ໂອ້ ຄັ້ງແລກບໍ່ນີ້ຫາ?
ເພິ່ນແຫຼະເນາະ.
ໂອ້
ເຄີຍເຫັນໄດ້ນະ ເຄີຍເຫັນແຕ່ຄົນອື່ນໄດ້.
ໄອ້ເພິ່ນຫຍອກຊື່
ເຄີຍເຫັນແຕ່ຄົນອື່ນໄດ້ ແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍແບບວ່າມີຄົນເຂົ້າມາພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍເລີຍຍັງແບບບໍ່ນີ້ປານໃດ. ສະແດງວ່າບ່າວຈິດ ບ່າວຄຳຄົນແລກ
ເປັນຄົນມາເປີດນະ.
ຕໍ່ມາບໍ່ຕ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ບ່າວຍັງຊິມາດຸຢູ່ຊ່ຳ ໃຫ້ດຸໆຊີ້ນະ. ຍາມດຳນາຊິເອົາເມືອດຳນາຊ່ອຍ. ເມືອຢູ່ບໍ່ນ້ອງເໜັງ? ນີ້ຢູ່ໃກ້ໆນີ້.
ຄ້າຍທະຫານນີ້ເນາະ.
ຈັກຢູ່ບໍ່ຄ້າຍທະຫານໃກ້ໆນີ້?
ຮູ້ຈັກ.
ໂອເຄ ສະຊິມາຮັບເອົາ. <laughs> ຈັ່ງໃດ ດີໃຈຢູ່ບໍ່?
ດີໃຈ
ດີໃຈຢູ່ເນາະ.
ຜູ້ນັ້ນຍັງບໍ່ເຊົາບໍ່ ຜູ້ນັ້ນເນາະ.
ໂອ້
ຜູ້ນັ້ນພຸ້ນດີໃຈເນາະ ໃຫ້
ດີໃຈຈົນໄຫ້.
ແມ່ນ
ເນາະ. ໂອ້ຍ ເອົາ ຊິຂໍເປີດແພັດໃສ່ຫຼາຍໆໂລດ ຕາແດງກະຢ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຕາແດງ
ເນາະ
ເປັນຕາແມວເບິດແລ້ວເນາະ.
ຕາຫິບ.
ເອົາ ຍັງແຕ່ຂອງຂ້ອຍແຫຼະ
ຊິນັ່ງໃກ້ຜູ້ນີ້ແລ້ວ ຜູ້ນີ້ບໍ່ໄຫ້ຕິ? ບໍ່ໄຫ້ບໍ່ເຈົ້າ? ໃຄແນ່ຊັ້ນ ໃຄແນ່ ໃສ່ຫາເບິ່ງກ່ອນ.
ບໍ່ຕ້າເອີຍເນາະ.
ຮະ?
ໄປນັ່ງຮຽງເດີ ຄັນເຈົ້າຢາຍຜູ້ລະໃບ.
ບໍ່ມີດອກຜູ້ລະໃບນະ. ຈັກຢູ່ຊິໄດ້ລະບາດນີ້ ຊື້ນ້ຳມັນໝົດແລ້ວຈັກ. ຄົ້ນຫາຂະຍຸກຂະຍຸງຢູ່. ໂອ້ ຢູ່ພີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອ່ະເນາະ ກັບເອົາເງິນໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນແດ່ວ່າຊັ້ນເນາະ ໄວ້ຕິດຖົງຕິດໄຖ່ ຫຼືວ່າໄວ້ໃຊ້ຈ່າຍໃນຄອບຄົວ. ອ່ະເນາະ ໃຫ້ຜູ້ເປັນແມ່ກໍໄດ້. ເອົ້າ ໂດຍ ນົບມື ໂດຍເນາະ. ເຮັດຈັ່ງໃດບັດນ້ອງນິງ ລອງຂອບມຸກຂອບໃຈທາງອ້າຍຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໂດ ນ້ອງຫຼ້າ.
ຂອບໃຈເດີ.
ຢູ່ດີມີແຮງ
ໂດຍ ເວົ້າຍາວໆໄປເບິ່ງໂດ. ເອົາ ເວົ້າເບິ່ງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເວົ້າໂລດ. ຜິດຖືກບໍ່ ອ້າຍບໍ່ຮ້າຍດອກ ເວົ້າໂລດ.
ຂໍພຽງແຕ່ມີຄວາມສາມາດ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ
ຕອນแรก
เอาผู้เป็นแม่ก็ได้
ນັ້ນແຫຼະ ຢູ່ດີມີแฮง ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນเด้อ
โดยเนาะ
มีคนเบิ่งคนแยง สาธุ
สาธุเนาะพี่น้องเนาะ กะถือว่าครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ที่ว่าครอบครัวเพิ่นได้รับการช่วยเหลือ
ການເວົ້າການจาก็ยังบ่นี่ปานใด
แม่นแม่นแม่น
ตื่นเต้นอยู่ ເປັນบ่เวียดฮ้อนไห้มันเด้อ
ก็บ่ติเพิ่นเนาะ เพราะว่าก็เห็นอยู่บ่ในคลิปคนอื่นได้นู่นได้นี่ได้นั่น เห็นอยู่ โอ้ แต่บ่คิดว่าเจ้าของจะได้รับการช่วยเหลือเนาะ อันนี้ถาม
ค่ำลงบัด
ถามแบบ
พากันใต้ตาทู่ทื่ออยู่
เอาบ่อนมันแม่นเลย เอาเนาะ สมมุติว่ามีผู้ให้ซี้นะ ถ้าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนี่ อยากได้อีหยังแบบสุดๆ เลย เอาโตมันจำเป็นสุดๆ เอา
สิ่งเดียวว่าซั่น
แม่น
อยากได้เฮือนอยู่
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 อยากได้ให้มันแบบแน่นหนาขึ้นกว่านี้ โอ้ เนาะ นี่ฝาขาดปึ้งๆ ป่ะ เป็นจั่งใด
ຝົນຟ້າມາ ສັງກະສີມັນก็ຮົ່ວໝົດເລີຍເດ້
สังกะสีก็รั่ว
มันຮົ່วมัน
ฝาก็ซอด
โดย เวลาฝนตกฟ้ามาก็อยู่บ่ได้
แม่นๆ มื้อนี้ยังตั๋วบ่าวต้าได้อยู่ มื้อหน้าบ่าวต้าสิมาตอนเว็น สิหาส่องเบิ่งคักๆ โลด
โอ้ย ขึ้นส่อง
บ่ได้เห็นหน้าเรื่องผ้าแล้วแม่น
แม่นๆ แต่ว่าเบิ่งก็คือสิบ่ตั๋วดอกพี่น้อง เอาเนาะ คือปื้งกลางๆ อยู่ แต่ว่าตอนนี้มันค่ำไปเยอะ
มือใหม่เนาะ
มือใหม่ก่อน
บ่คือเด้เนาะ บ่าวต้าเนาะ
ก็อยากให้มาเรื่อยอยู่บ่น้องหนิง
โดย
อยากให้มาเรื่อยอยู่เนาะ
ก็ถือว่ายังสิมีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมมายามใหม่อยู่เนาะ
แม่น บ่าวต้าเนาะ แม่นแม่น
มื้อนี้ก็คือเว้าแหละเนาะ นักข่าวเฮา
<laughs> ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอโตกลับคือกันพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ว่าขอบมุกขอบใจทางอ้ายผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะ ที่ส่งยื่นช่วยเหลือทั้งข้าวทั้งน้ำ เอานบมือขึ้นอีกละ เนาะ ที่ให้ทางบ่าวต้าเป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นในมื้อนี้เนาะ แล้วก็ช่วยเหลือกับทางครอบครัวน้องหนิงพี่น้องเอ้ย พอให้ได้อยู่ได้กิน ก็ดีมุกดีใจเนาะพี่น้อง น้องเพิ่นก็ไห้นำ จักสิดีใจ
เนาะ
แม่นแม่นแม่น มีแต่ว่ามื้อหน้าให้เว้าเป็นๆ เด้อน้องหนิงเด้อ
โดย
เว้าเป็นๆ เนาะ แต่ว่ายังตื่นเต้นอยู่พี่น้องเอ้ย ไปใช่ คือสิได้กลับปะเนาะพี่น้องเนาะ กับมื้อหน้ามื้อใน ไปพบไปพ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปพี่น้อง เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง เอาบ๊ายบายอยู่ เฮ็ดเบิ่ง เนาะ สร้างความลึ้งเคยไว้พี่น้องเอ้ย